สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นีน่าก็พามาดู <laughs> สามีบอกสวัสดีค่ะพี่น้องอ่าพามาดูมอเตอร์ไซค์แข่งนะคะที่พอร์ตรัชอ่าประเทศอังกฤษค่ะเกาะนอร์ทเทิร์นไอร์แลนด์ค่ะ มากินเหล้าอะไรล่ะ ทุกๆปีก็จะมีการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้แข่งสองปีแล้วนะคะ พอดีโควิด ปีนี้ก็เป็นปีแรกน่าจะคึกคักอยู่ค่ะ รอชมกันเลยนะคะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันอ่าเป็นวันที่ซ้อมวันสุดท้ายค่ะ ดูกันเลยค่ะ อากาศก็บ่ดีค่ะก็ฝนสิเริ่มตกแล้ว ปกติก็แข่งมอเตอร์ไซค์ทุกๆปีฝนก็ตกลมก็แรงนะคะ ปีนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อยๆค่ะ ยังฝนบ่ทันได้ตกเนาะค่ะเนาะ มาดูมอเตอร์ไซค์กันเลยค่ะพี่น้อง สวยนะพี่น้องเนาะ นี่แจกฟรีค่ะ
Just sit there in them four seats. Well,
ค่ะ นี่น่ะก็เอารถบ้านมาเนาะค่ะเนาะมาจอดอยู่ข้างๆตรงเนี้ยค่ะข้างสนามเลยค่ะ Poppy take label off ลูก
get Poppy a coat.
มาได้ลูกมามิโอเค Poppy wear the label.
Spot on, isn't it? I'd rather be a an L, but I'm not. You know what I mean, don't you? <laughs>
ไหนดูสิ
It's just in the head, you know.
Take the label off.
What size am an L?
The label is still on the top. มาได้ลูกกับมามิ สวยแล้ว โอเค
Poppy a coat, Nina.
เราก็ได้เสื้อมาแล้วนะคะ ไว้เลยจะเอาโดนัทไหม ไปเอาสิปะไปเอาโดนัทปะเด็กน้อยชอบโดนัท ไปลูกปะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เขาเปิด ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะพาไปดูมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นนะคะ เด็กน้อยก็มาเอาโดนัทก่อนค่ะ หิว <laughs> ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านี่นาสิพามาเมืองเอ่อมอเตอร์ไซค์ทุกๆยี่ห้อนะคะ ที่เขาอยู่ในเต็นท์กันค่ะ อันนี้พอดีเพิ่งมาถึงก็เลยจัดคลิปเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำจิ้มให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ